สวัสดีครับ พบกับช่วงข่าวพิเศษนะครับ เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับ บริษัท Country Garden ที่เป็นบริษัทอสังหายักษ์ใหญ่อันดับ หก ของจีน ประสบปัญหาไม่สามารถจ่ายดอกเบี้ยนักลงทุนได้ตามที่กำหนด แต่โดยทั้งนี้นะครับ บริษัทยังมีเวลาอีก สามสิบ วันในการหาเงินมาจ่ายก่อนเข้าสู่การผิดนัดชำระหนี้ของบริษัท ซึ่งทางบริษัทนะครับออกมาแถลงว่าตัวของบริษัทเองเนี่ยอาจประสบปัญหาขาดทุนตลอดช่วง หก เดือนนี้นะครับ มองส่วนตัวของแอดมินนะครับ วิกฤตการณ์อสังหาริมทรัพย์ในจีนเนี่ยยังคงขยายความรุนแรงอย่างต่อเนื่องเนื่องจากว่าจุดยืนของรัฐบาลจีนเองเนี่ยเป็นนโยบายของการปล่อยล้มมากกว่าเข้าอุ้มแบบสหรัฐ โดยทางรัฐบาลจีนเนี่ยมีการแถลงตั้งแต่วิกฤต Evergrande ตั้งแต่รอบที่แล้วนะครับว่าตัวของรัฐเนี่ยจะไม่พิมพ์เงินจะไม่ปล่อยเงินกู้จะไม่อุดหนุนหรือช่วยเหลืออะไรใดๆให้กับบริษัทอสังหาริมทรัพย์ของจีน โดยจะเน้นเรื่องของการเยียวยาหลังจากที่บริษัทพวกนี้ล้มแล้วมากกว่า ดังนั้นเนี่ยตัวของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ต่างๆที่อยู่ในจีนทั้งหมดเนี่ยจำเป็นจะต้องพึ่งพาตนเองเป็นหลักนะครับ เราก็จะได้เห็นนะครับว่าน้ำลดตอผุดเป็นอย่างไรนะครับ สิ่งที่สะสมหรือว่าหนี้เสียหรืออะไรที่อยู่ใต้พรมของบริษัทเหล่านี้ก็จะค่อยๆผุดขึ้นมานะครับ เพราะว่าตัวของโครงสร้างของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเกี่ยวโยงกันไปหมดนะครับ และที่สำคัญนะครับในระบบของการบริหารพวกธุรกิจขนาดใหญ่แบบนี้เนี่ยการกู้เงินจากสถาบัน การกู้เงินจากธนาคาร หรือแม้กระทั่งการกู้เงินจากทางตัวรัฐโดยตรงเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เป็นเรื่องที่ทำกันเป็นประจำเป็นปกติ ทบไปทบมาเชื่อมไปเชื่อมมาซ้อนไปซ้อนมาจนอีลุงตุงนางไปหมด เมื่อเกิดปัญหาหรือเกิดวิกฤตใหญ่ๆขึ้น เช่นวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ก็ดีนะครับ หรือแม้กระทั่งวิกฤตอสังหาที่เกิดขึ้นอยู่ในจีนอยู่ตอนนี้ก็ดีนะครับเมื่อธนาคารหนึ่งมีปัญหาหรือบริษัทอสังหาหนึ่งมีปัญหา บริษัทพวกนี้ธนาคารพวกนี้ก็ล้วนเป็นเจ้าหนี้ของธนาคารอีกธนาคารหนึ่งหรือเป็นลูกหนี้ของอีกบริษัทหนึ่งเมื่อมันล้มกันไปล้มกันมาแบบนี้ คนที่เป็นเจ้าหนี้พอเห็นบริษัทที่เป็นลูกหนี้ตัวเองล้มก็หมายความว่าเงินที่ให้กู้ไปมันก็จะไม่สามารถเรียกคืนมาได้ หรือ partner บริษัทที่ต้องมีดีลสร้างบ้านด้วยกันสร้างตึกด้วยกันล้มไปตึกที่ยังตั้งงานยังไม่เสร็จอยู่ยังขายไม่ได้ก็ดีหรือ everything jingle bell ที่มันเกิดขึ้นต่างๆมันเลยเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดการลากล้มนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากรัฐของจีนเนี่ยไม่สามารถยังคงยืนยันดีกว่ายังคงยืนยันนโยบายตนเองว่าเราจะไม่ช่วยเราจะปล่อยล้มแล้วเราจะไปเน้นเรื่องของการเยียวยาแทนเนี่ยเราก็จะได้เห็นอีกหลายบริษัทครับนอกจาก Evergrande นอกจาก Country Garden หรืออาจจะมีบริษัทอันดับสี่อันดับสามอันดับสองต่างๆของจีนเนี่ยที่มีรูปแบบเกี่ยวเนื่องในลักษณะนี้เนี่ยจะล้มตามๆกันภาครัฐนอกจากจะไม่ช่วยแล้วเนี่ยยังออกนโยบายที่ค่อนข้างเข้มข้นขึ้นเพื่อป้องกันให้กับบริษัทเจ้าอื่นๆที่อยู่ข้างนอกของปัญหาเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในปัญหาเช่นคุณอาจจะต้องสร้างยากขึ้นคุณอาจจะต้องมีมาตรฐานสูงขึ้นคุณอาจจะต้องมีระบบการเงินมีระเบียบทางการบัญชีทางภาษีที่รัดกุมขึ้นอะไรลักษณะนี้นะครับทำให้บริษัทที่ ล่อแร่จะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่อยู่แล้วก็ล้มเลย บริษัทไหนที่รอดได้ก็จะรอดเลยนะครับ เราก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าตัวของทางจีนเองเนี่ยวิกฤตเนี้ยจะลงเอยอย่างไร จะมีช้างล้มอีกกี่ตัวนะครับ การขยายกินวงกว้างของปัญหาเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะขยายไปกว้างมากๆ แล้วก็จะลากสถาบันการเงินจีนอีกหลายสถาบันล้มตามไปด้วยแน่นอน เพราะว่าการสร้างหมู่บ้านการสร้างตึกก็ล้วนใช้เงินกู้ทั้งนั้น ถ้าหากบริษัทที่สร้างเจ๊งขึ้นมาเนี่ยตัวของแบงก์หรือตัวของธนาคารสถาบันการเงินเนี่ยไม่สามารถเก็บเงินคืนได้เนี่ยตัวของแบงก์เองก็จะล้มตามไปด้วย อันนี้คือปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้นในจีน และผมเชื่อว่าตัวของรัฐบาลจีนเองเนี่ย ก็มีวิสัยทัศน์หรือมี case study ที่ศึกษาจากสหรัฐมาแล้วว่าตัวของสหรัฐเองเนี่ยไม่ได้ปล่อยล้มในลักษณะนี้ แต่ทำการพิมพ์เงินแล้วอัดฉีดเข้าไปอุ้มให้กับบริษัทพวกนี้ให้กับสถาบันพวกนี้แล้วมาลงเอยด้วยอัตราเงินเฟ้อที่สูงเป็นอย่างไร ดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็น case study ของการที่ไม่ช่วยเลยจะเป็นอย่างไรจากทางจีนนะครับ นักลงทุนต่างๆนะครับก็ควรจะระมัดระวังในช่วงนี้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วคอยติดตามเรื่องข่าวของการผิดนัดชำระหนี้ในอีก สามสิบ วันข้างหน้า ว่าตัวของ Country Garden เองเนี่ยจะสามารถหาเงินมาจ่ายลูกหนี้ได้ทันตามกำหนดก่อนที่จะเข้าสู่การผิดนัดชำระหนี้หรือเปล่านะครับผม
เสียวตอนซอยเสียวเสียวที่สุด เสียวเสียว